แก้ซึมเศร้านะครับเหน็บชาต้นที่พูดถึงนี่ก็คือกระทกรกป่าและยังมีสรรพคุณอีกมากมายนะไอ้ต้นนี้ก็เดินมาหลังบ้านก็จะเจอแล้วครับผมเดินไปทั่วๆไปเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมเจอเนี่ยยอดเนี่ยผมก็เก็บมานะครับเอามาผัดเอามาลวกจิ้มสามารถกินได้นะสามารถทำเป็นอาหารได้คือเราก็กินเป็นอาหารเหมือนผักเหมือนอะไรทั่วไปเนี่ยครับแต่มีสรรพคุณทางยาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะภาคกลางเราก็เรียกว่าลกภาคเหนือเรียกว่าผักแคบฝรั่งนั่นเองนะครับมีอีกหลายๆชื่อลุงนกจังหวัดกาญจนบุรีเงาะป่าจังหวัดชัยนาทนะแล้วก็มีอีกหลายๆชื่อตำลึงทองผักขี้ริ้วห่อทองจังหวัดระนองเรียกว่าลกช้างนะครับมีอีกหลายๆชื่อจังหวัดพังงาเรียกว่าหญ้าลกช้างนะครับอันนี้ก็จะมีคนถามหลายๆชื่อเข้ามาว่ามันชื่ออะไรบ้างอ่ามันมีหลายชื่อแบบนี้อ่ากระทกรกเนี่ยเป็นพันไม้เลื้อยนะสามารถเลื้อยยาวไปได้เรื่อยๆอายุประมาณ สองถึงห้า ปีนะไม่ค่อยตายง่ายหรอกไฟจะไหม้หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่สรรพคุณก็ไม่ใช่น้อยนะมีการลดเกี่ยวกับความจำบกพร่องได้ด้วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับเหน็บชาอย่างที่บอกไปสรรพคุณของเปลือกอาจจะเป็นเปลือกผลของเขาเนี่ยช่วยเป็นยาบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดีเลยสรรพคุณของเนื้อไม้ก็คือจะเป็นเนื้อต้นเขานะต้นใหญ่ๆมันจะแข็งนะเป็นยาคุมธาตุในร่างกายถอนพิษเบื่อเมาทุกชนิดต้นมันเวลามันต้นโตจริงๆมันจะออกสีน้ำตาลต้นแข็งใหญ่นะครับสามารถฟันมาใช้ได้เช่นเดียวกันสรรพคุณเกี่ยวกับเถานะครับเป็นยาธาตุยาพอกรักษาแผลอันนี้ก็สรรพคุณเกี่ยวกับรากแก้นะครับทำให้สดชื่นรากสดเนี่ยทำเอามาตากแห้งแล้วชงดื่มเป็นชานะครับแก้ไข้ต่างๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสรรพคุณของผลบอกไปแล้วนะช่วยบำรุงปอดช่วยรักษาแผลทั้งต้นนะเป็นยาบำรุงหัวใจทั้งต้นนี่คือหมายถึงทั้งหมดที่ต้นรากใบดอกที่เห็นนี่เลยนะครับช่วยระงับความเครียดวิตกกังวลอันนี้วิธีการนี้น่าจะไม่ได้ยุ่งยากนะเก็บใบนะครับนำมาตากแห้งใช้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า กรัมก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ใบนะครับใบละกรัมนะประมาณตากแห้งแล้วก็เอามาต้มดื่มนะดื่มเป็นชาก็ได้อันนี้ก็จะช่วยคลายเครียดวิตกกังวลต่างๆอันนี้ถ้าใครเป็นอยู่นะก็สามารถลองเอามาทำทานดูกันได้สำหรับสรรพคุณทางเมล็ดเนี่ยคือเด็กๆที่มีอาการท้องอืดสามารถให้กินและให้ผายลมได้อันนี้ก็คือกินลักษณะที่มันเป็นผลสุกของเขานะครับสามารถกินเข้าไปได้นะ